ครั้งหนึ่ง พระแก้วมรกตเคยถูกซ่อนจากภัยสงครามในถ้ำฤๅษีสมบัติ จังหวัดเพชรบูรณ์ พระแก้วมรกต พระคู่บ้านคู่เมืองของไทยที่เรารู้จักกันดี ที่วันนี้ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง แต่รู้ไหมคะว่ามีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากๆ ว่าครั้งหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พระแก้วมรกตอาจเคยถูกอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ในถ้ำลึกลับกลางหุบเขาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ย้อนกลับไปช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บ้านเมืองอยู่ในภาวะวิกฤต กรุงเทพถูกโจมตีด้วยการทิ้งระเบิดจากฝ่ายสัมพันธมิตรแทบทุกวัน จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในเวลานั้น จึงมีแผนย้ายเมืองหลวงไปตั้งที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เหตุผลก็คือที่นี่มีชัยภูมิที่เหมาะสม รายล้อมด้วยภูเขา มีเส้นทางเข้าออกเพียงทางเดียว ป้องกันได้ง่าย อีกทั้งยังสภาพอากาศดี ธรรมชาติสวยงาม และอยู่กึ่งกลางประเทศพอดี เป็นจุดเชื่อมระหว่างภาคเหนือ ภาคอีสาน และกรุงเทพอย่างลงตัว รัฐบาลออกคำสั่งอย่างจริงจังตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก และได้นำร่างพระราชกำหนดจัดระเบียบราชการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ ยกระดับจากจังหวัดขึ้นมาเป็นนครบาล มีการอพยพราษฎรย้ายถิ่นฐานใหม่ และหน่วยราชการหลายกระทรวงก็ทยอยย้ายมาตั้งที่เพชรบูรณ์ เช่น กระทรวงยุติธรรมที่บ้านห้วยราน กระทรวงมหาดไทยที่บ้านบุ่งคล้า ส่วนกระทรวงการคลังนั้นสำคัญที่สุด เพราะถูกย้ายมาตั้งอยู่ที่ถ้ำฤาษี ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก เพื่อเก็บพระคลังสมบัติ ทรัพย์สินของชาติ และของมีค่าจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติให้ปลอดภัยจากภัยสงคราม ที่ถ้ำแห่งนี้เองมีการสร้างอาคารและปรับปรุงสถานที่ให้แข็งแรงมั่นคง สำหรับเก็บรักษาสมบัติของชาติ จนชาวบ้านเรียกกันเรื่อยมาในชื่อว่าถ้ำฤาษีสมบัติ ถ้ำนี้เป็นถ้ำหินปูนมีเอกลักษณ์ชัดเจน หน้าทางเข้ามีบันไดพญานาคขนาบทั้งสองข้าง ด้านนอกยังมีซากป้อมปืนใหญ่ซ่อนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ เป็นหลักฐานสำคัญที่เคยใช้ป้องกันสมบัติที่ย้ายมาจากกรุงเทพ ในช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา ภายในถ้ำมีรูปปั้นฤาษีตั้งเด่นอยู่ตรงกลาง ซึ่งนี่เองเป็นที่มาของชื่อถ้ำฤาษี รอบๆยังมีพระพุทธรูปและร่องรอยจากการเก็บซ่อนสมบัติที่พอจะมองเห็นได้ด้วยแสงไฟฟ้าที่ติดตั้งไว้ภายในถ้ำ ตามเอกสารระบุว่าการส่งมอบและเคลื่อนย้ายสมบัติกลับกรุงเทพเสร็จสิ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปีพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยมีหนังสือยืนยันจากพันเอกหาญอุดมสรยุทธลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีเดียวกัน แต่ในหมู่ชาวบ้านเพชรบูรณ์ยังคงเล่าขานกันว่าอาจจะมีสมบัติส่วนหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้หรือบางทีทหารอาจลืมขนกลับไป และที่เล่ากันต่อๆมามากที่สุดก็คือเรื่องของพระแก้วมรกต ว่าครั้งหนึ่งเคยถูกอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ในถ้ำฤๅษีสมบัติเพื่อความปลอดภัยในช่วงสงคราม มีพระมหาเถระอาวุโสรูปหนึ่งยังเคยเล่าว่าท่านได้รับพระบัญชาจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ได้เดินทางมาอัญเชิญพระแก้วมรกตกลับไปกรุงเทพด้วยตนเอง แม้จะไม่มีหลักฐานทางเอกสารที่ยืนยันได้ชัดเจน แต่เรื่องเล่านี้ก็กลายเป็นตำนานสำคัญที่สืบต่อกันมาและยังอยู่ในความทรงจำของชาวเพชรบูรณ์จนถึงทุกวันนี้ หากใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆ ถ้ำฤๅษีสมบัติตั้งอยู่ที่ตำบลบุ่งน้ำเต้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร และห่างจากอำเภอหล่มสักราวๆ ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นสถานที่ที่มีทั้งประวัติศาสตร์น่าสนใจและยังเต็มไปด้วยบรรยากาศเงียบสงบที่ควรค่าแก่การไปเยี่ยมเยือนสักครั้งค่ะ